วันนี้ขออนุญาตนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนทีมที่จะพูดถึงมาเป็นอาร์เซนอลบ้างนะมาแบบเต็มๆเลยพูดถึงทีมนี้แบบเต็มๆเลย พอจะพูดถึงอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็มีคนเตือนฮะบอกว่าพี่บู คิดดีๆนะ พูดถึงทีมนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไปพูด อะไรที่ไม่เข้าหูที่เขาไม่อยากฟังเนี่ย เดี๋ยวแฟนบอลเขาจะมาถล่มเอา นะแฟนบอลทีมนี้น่ากลัวมากมีคนบอกผมมาแบบนี้ผมก็เลยตอบกลับไปว่าเฮ้ย ไอ้แฟนบอลน่ะนะมันน่ากลัวทุกทีมนั่นแหละนะครับ ทีมกูก็น่ากลัวไม่ใช่ไม่น่ากลัว แฟนบอลมันน่ากลัวทุกทีมเพราะว่าทุกทีมนะครับที่เป็นแฟนที่มีแฟนบอลเนี่ย มันจะมีแฟนบอลประเภทคลอดออกมาทางรูทวารหนักของมารดาหรือคลอดทางตูดนั่นแหละนะครับคือไอ้ที่น่ากลัว คือพวกคลอดทางตูดเข้าใจไหมครับไม่ใช่แฟนบอลโดยทั่วไปไม่ใช่แฟนบอลโดยส่วนใหญ่นะพวกคลอดทางตูดเนี่ยมันก็มีทุกทีม นะ <laughs> ครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าเท่าที่ สัมผัสมานะเท่าที่มีประสบการณ์มากับแฟนบอลของ ไอ้ปืนโตทะลักเดือดนะครับหรือที่เขาเรียกตัวเองว่า The Gunners เนี่ย ส่วนใหญ่นะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่า แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนถูกเอาไปแขวน นะครับเหมือนถูกเอาไปให้ ทำให้มีภาพจำว่าเฮ้ยแฟนบอลทีมนี้อยู่ดีๆก็ออกอาละวาดนะครับแล้วก็โทษนะผมเห็นเนี่ย คือเขาเหมือนเขาจับมาแขวนแล้วเขาเล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกไม่เท่าไหร่นะฮะเหมือนจองล้างจองผลาญ จะเอากันให้ตายจะเอากันให้แบบโอ้โหจมธรณีเลย นะก็บอกอุ้ยนี่ไงมันแค่คนแฟนบางส่วนแต่แฟนส่วนใหญ่เขาก็โดนไปด้วยผมก็เห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ้ยถอนใจ ไอ้ที่น่ากลัวกว่าไอ้ที่น่ากลัวกว่าแฟนอาร์เซนอลที่ลือๆกันที่ไปปลักปลำเขาเนี่ย คือ ใคร คือพวกไหน <laughs> ที่น่ากลัวกว่านี้ ก็กรุณาคิดกันเอาเองแล้วกันนะฮะโอ้นะผมเห็นแล้วเปิดมาทีไรเจอทุกทีเอาเขาไปย้ำอีกแล้วเอาโอ้กระทืบเขาอีกแล้วเขาเหมือนเขาไปฆ่าพ่อมึงอะอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะ ที่จะพูดถึงอาร์เซนอลเนี่ยคือนะครับก็ต้อง บอกว่า ฤดูกาลนี้สำหรับอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับแม้ว่าในทางทฤษฎี หรือตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ย มันยังมีทางเป็นไปได้ ขณะเดียวกันกับที่มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของพวกเขาก็บอกว่า ยังไม่ยอม นะถ้าจะยอมเนี่ย ต้องข้ามศพ ตัวเขาไปก่อนนะครับเข้าใจ คือมันยังมีลุ้นมันยังมีลมหายใจ มันยังสู้ได้มันยังดิ้นได้ นะครับมันยังไม่ขาด ก็ต้องสู้ต่อไปเพียงแต่ว่าในสายตาของ นักข่าวคนหนึ่งอย่างผมแล้วกัน ที่ ติดตาม ฟุตบอลอังกฤษมาอย่างยาวนานเนี่ยตั้งแต่ยุค eighty นะครับมันเคยมีเหตุการณ์ที่ นำห่างๆแล้ว สุดท้ายนะครับสะดุดแหกโค้งนะครับนะสะดุดตีนตัวเองหกล้มหรือพุ่งแหกโค้งไปชนเสาไฟฟ้าตายเป็นหมู่คณะมันเคยเกิดขึ้น แต่ เท่าที่เห็นในฤดูกาลนี้ผมมั่นใจนะครับว่า มันจะไม่มีอะไร พลิกล็อกแบบระเนระนาดแบบนั้นนะครับทีนี้อาร์เซนอลก็ จำเป็นต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้ง นะ ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยคือหลังจากที่ห่างเหินจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนาน กลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งเนี่ยคือลุ้นแชมป์ครั้งล่าสุดก่อนที่จะเป็นยุคของอาร์เตต้าเนี่ย มันคือยังเป็น อาร์แซนเวนเกอร์นะครับที่เป็นผู้จัดการทีมอยู่เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เต็มที่ก็ได้ลุ้นแค่ top four นะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยอย่าง FA ครับ หลังจากที่ห่างเหินการแข่งแย่งแข่งขันห้ำหั่นเชือดเฉือน ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมานาน มิเกลอาร์เตต้าทำให้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยกลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้งแบบจริงจังเนี่ยนะครับเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้ว ก็คือฤดูกาล 2022-2023 ตอนนั้นอาร์เซนอล ลุ้นแชมป์นะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ กระทั่งนะครับ เข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้แหละนะครับประมาณ 8-10 นัดสุดท้าย อาร์เซนอลก็ไปหลุดโค้งนะครับไปพลาดท่าไปเสมอแบบไปทิ้งแต้มง่ายๆนำลิเวอร์พูล 2-0 นะครับไปถูกลิเวอร์พูลตีเสมอหลังจากนั้นนะครับทำได้แค่เสมอกับทีมที่ตัวเองควรจะชนะไปเสมอเซาแธมป์ตันเสมอเวสต์แฮมนี่แม่งตัวแสบของอาร์เซนอลเลยแล้วก็ไปโดน แมนซิตี้ ยิงสลุดใส่นะครับจบเลย ฤดูกาลนั้นนะครับ แมนซิตี้ได้89แต้ม อาร์เซนอลน่าจะได้ประมาณ84แต้ม ตามหลังอยู่5แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เพราะว่า อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์มานานผู้เล่นนะฮะผู้เล่นชุดนั้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการแบกรับความกดดันในช่วงโค้งสุดท้ายมันก็เลยแหกโค้งนะฮะหน้าวัดเบน <laughs> อันนั้นหนาม้านางเลิ้งไอสัตว์นะครับแหกโค้ง พุ่งตกคลองไป พอมาอีกหนึ่งฤดูกาล สร้างเสริมทีมให้มันแข็งแกร่งขึ้น เอาดีแคลนไลซ์เข้ามาโหลงทุนเลยนะฮะค่าตัวเป็น100ล้านปอนด์นะครับมีประสบการณ์มีบทเรียนมากขึ้นแล้ว เมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอล ยืนระยะได้ดีขึ้นนะครับเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่งเสียประตูยากแพ้ยาก เกมรุกนะครับดุดัน กระซวกไส้นะครับยิงได้ถึง91ประตูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ คือพูดง่ายๆว่าเกมรับก็เหนียวแน่นเสียประตูน้อยเกมรุกก็โอ้โห ยิงกระจาย สะสมได้ทั้งหมดถึง89แต้มซึ่งมันก็เท่ากับแมนซิตี้เมื่อฤดูกาล 2022-2023 นั่นแหละ เพียงแต่89แต้มของอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย แม่งไม่พอเพราะว่าแมนซิตี้ดันสะสมได้91แต้ม นะตามหลังแมนซิตี้2แต้มคือขาดแค่2แต้มเท่านั้นเอง แมนซิตี้ก็เข้าป้าย นะครับเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสมัยเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้าขั้น นี่ขนาดเข้าขั้นสมบูรณ์แบบแล้ว นะครับเก็บได้ถึง89แต้ม ยัง คว้าแชมป์ไม่ได้ ยังกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกตามที่ตัวเอง คาดหวังเอาไว้ไม่ได้ ถามว่าอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีหลุดไหมมันมีนะฮะทั้งฤดูกาลเนี่ย มันต้องมีช่วงหลุดอยู่แล้วมันไม่มีใครแบบโอ้โหเข้าเบรกชนะติดต่อกันนะครับไปจนตั้งแต่จุดสตาร์ทไปจนถึงเข้าเส้นชัย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของอาร์เซนอลเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละครับนะช่วงแบบอยู่ในช่วง10นัดสุดท้ายนี่แหละ ก็คือเกมที่ เล่นในบ้าน เจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็พลาดท่า ถูกวิลล่านะครับบุกมาอัด2-0นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนคือถ้านัดนั้นเปลี่ยนเป็น3แต้มได้ เห็นไหมฮะ อาร์เซนอลนะฮะหรืออาร์เซนอล <laughs> นะจะมี 92 แต้มมากกว่าแมนซิตี้1แต้มเห็นไหมก็แค่นัดเดียวเท่านั้นเองคือเกมที่แพ้วิลล่าในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล มาฤดูกาลนี้เอาไว้ นะ มีบทเรียนนะครับมีความ แสบสันเจ็บช้ำมา2ฤดูกาลแล้ว มันน่าจะเปลี่ยนนะครับให้เป็นประสบการณ์ให้เป็นความมีความจัดเจนนะครับมีความเจนจบมากยิ่งขึ้น นะ อาร์เซนอลก็มาฤดูกาลนี้ แบบลุ้นเต็มๆแบบมีลุ้นเต็มๆแบบคาดหวังเต็มๆเพราะว่า ได้รองแชมป์มา2ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว ที่ไหนได้นะครับ ฤดูกาลนี้ก็ น่าจะเป็น ฤดูกาลที่3ติดต่อกัน ที่อาร์เซนอล ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกผมกวาดตาดูแล้ว ดูตารางแล้วนะก็ โอเคตามหลังตอนนี้ตามหลังผู้พี่ๆ13แต้ม แม้ว่าจะมีในมือ1นัดต่อให้ชนะก็ยังตาม10แต้มมันเหนื่อยอยู่ดีนะแล้วเนี่ยตอนนี้เข้าช่วงโค้งสุดท้ายแล้วแล้วพวกพี่ๆเนี่ยเขาไม่พลาด ส่วนทีมตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ นะเป็นเชลซีแมนซิตี้นิวคาสเซิลเนี่ยผมว่า ก็ไม่น่าจะตามอาร์เซนอลได้ทันเพราะฉะนั้นนะครับก็น่าจะเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งหรือฤดูกาลที่3ติดต่อกันที่อาร์เซนอล ได้แค่รองแชมป์พรีเมียร์ลีก ทีนี้ถามว่าเฮ้ย แล้วทำไมอ่ะ อะไรนะอะไรคือปัญหาของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ที่ขัดขวาง ไม่ให้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปถึงดวงดาว อันดับแรกเลยนะครับโอ้โห อันนี้น่าเห็นใจมาก คือปัญหา การบาดเจ็บของผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ย มันมาเยือนนะมันมาแสยะยิ้มให้เนี่ยเป็นระยะเลยเดี๋ยวเอาตัวนั้นไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป เดี๋ยวเอาไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไป2ตัวบางช่วงเอาไป 3-4 ตัว เห็นไหมครับเดี๋ยววิลเลียมซาลิบาเจ็บเดี๋ยวกราเบียลมาการเยสเจ็บเดี๋ยวแบ็กซ้ายคาลาฟิโอลี่เจ็บ นะครับเดี๋ยวแบ็กขวาเบนไว้ไปผ่าตัดไอ้สัตว์นะแผงหลังนี่มึงเอาไปทุกตัวเลยดีกว่า นะครับนะทั้งตัวจริงตัวสำรองเดี๋ยวมึงหยิบตัวนั้นไปหยิบตัวนี้ไป ไปดูแดนกลาง นี่ตัวสำคัญเลยนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกตัวขับเคลื่อน มาร์ตินโอเดการ์ดกว่าจะกลับมานะฮะก็ถูกลักพาตัวไป ฟอร์มก็อาร์เซนอลพอไม่มีโอเดการ์ดนะครับ การ ขับเคลื่อนเข้าทำคู่แข่งประสิทธิภาพมันก็ลดน้อยลงไปเห็นไหมโอเดการ์ดก็ถูก ดึงตัวหายไปเนี่ยเป็นระยะนานเลยทีเดียว ทีนี้ไปดูไอ้3ตัวหน่วยล่าสังหารของอาร์เซนอล นะครับซึ่ง ทางขวาคือซาก้าทางซ้ายคือกาเบรียลมาติเนลลี่ นะฮะหน้าเป้าคือไคฮาแวส ซาก้าไปก่อนนะฮะแล้วไปยาว นะครับไปยาวเลยทีนี้กว่าจะกลับมานู่นท้ายฤดูกาล นะกาเบรียลมาติเนลลี่ก็ตามไปเสร็จ หน้าเป้าอย่างไคฮาแวส ที่อาจจะ สร้างความหงุดหงิดนะครับกระชากเสียงสบถออกจากปากแฟนบอลได้เยอะหน่อยคือเห็นแล้วแบบเอ้ยมันไม่ได้ดั่งใจทำไมมันเป็นแบบนี้นะ ก็ ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอีกทีเนี้ย แนวรุกนะครับหน่วยล่าสังหาร3ตัวบน นะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้า ไม่เหลือเลย นะไม่เหลือเลย เราจะเห็นว่าปัญหามันเกิดมาตั้งแต่เกมกับเลสเตอร์แล้ว กว่าจะเอาชนะเลสเตอร์ได้ในช่วงท้ายเกมเนี่ยโอ้โหนะฮะมันทุลักทุเลมาก มันเป็นชัยชนะ 2-0 ที่เฉียดฉิวนะ เกือบไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องอาศัยศูนย์หน้าจำเป็นอย่างมิเกลเมริโน พอเกมต่อมาเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมเอาไว้เกมนี้ ถ้าชนะเนี่ยมันจะไปหายใจรดต้นคอพวกพี่ๆเขาไอ้เขาขนลุก แม่งเวสต์แฮมอีกแล้วเวสต์แฮมนี่ตัวแสบนะครับ ฤดูกาลก่อนนู้นก็ขัดขวางไม่ให้อาร์เซนอล คว้าแชมป์ฤดูกาลที่แล้วก็ มาขัดขวางมาฤดูกาลนี้เอาอีกแล้ว นะเวสต์แฮม บุกมาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นเลย ปัญหาก็คืออาร์เซนอลมันยิงไม่ได้อะเกมรุกมันไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่มีตัวทอสซามันหวังพึ่งไม่ได้ เมริโน่ไม่ใช่หน้าเป้านะครับ อีวานเนลี่ก็ยังดิบเกินไป นะครับถ้าเป็นผลไม้นี่ยังดิบเกินไปยังกินไม่ได้ กินได้เป็นบางจังหวะบางเวลา นะ เห็นไหม ล่าสุดเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไฟบังคับ ว่า ต้องชนะเพียงแค่สถานเดียวพอ ไม่มีแนวรุกไม่มีตัวหลักที่โดนลักพาตัวไปเนี่ย มันก็ทำอะไรนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้เสมอ0-0 เพราะฉะนั้นปัญหาแรกเลยคืออาการบาดเจ็บสิ่งที่ตามมานะครับอันดับที่2ต้องบอกครับว่าอาร์เซนอล มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะตอนนี้เราเห็นแล้ว คืออาร์เซนอลชะล่าใจเกินไป ถามว่าชะล่าใจเรื่องอะไร ช่วงซัมเมอร์นะครับเสริมทัพ มีงบเสริมทัพ ไปเสริมกองหลังไปเสริมกองกลาง แต่ ตำแหน่งที่ตัวเองมีปัญหาตำแหน่งที่แฟนบอลโหยหาคือหน้าเป้า ไม่เสริม นะครับ ไม่เสริม ไปเอาลาฮีมสเตอร์ลิงมา ทำจุดจุดจุดอะไร น้องๆหลายคนถามว่าเอ๊ะจุดจุดจุดที่พี่บอบูเว้นวรรคไว้เนี่ยคืออะไรก็อยากจะบอกน้องๆว่า จุดจุดจุดที่หมายถึงเนี่ยคือไปซื้อราฮีมสเตอร์ลิงมาทำเหี้ยอะไรสัตว์ นะครับ เข้าใจใช่ไหมเห็นไหมครับ มันเหมือนเกา ไม่ถูกที่คัน นะคันซอกคอมึงก็ไปเกาพุงอะไรแบบเนี้ย ตัวเองขาดหน้าเป้านะครับ คิดว่าเฮ้ยไคฮาแวร์ตเล่นหน้าเป้าได้คิดว่าไอ้กราเบียนเชซุสเล่นหน้าเป้าได้ไม่ใช่ ตอนหลังมันกลายพันธุ์แล้วเชซุสมันก็ตอนมันอยู่กับเป๊ปมันก็ออกไปเล่นทางขวาซะเยอะ แล้วพอเล่นเป็นหน้าเป้ามันก็ยิงประตูไม่ได้ นะยิงไม่ได้เป็นกอบเป็นกำยิงไม่ได้ต่อเนื่องพูดง่ายว่าอาร์เซนอลต้องหาศูนย์หน้าตัวเป้า ที่สามารถผลิตประตูได้ อย่างต่อเนื่องนะครับ นะเหมือนเมื่อก่อนตัวเองเคยมีเธียรี่อองรีอะไรแบบนั้นนะ แต่ประสบความสำเร็จต้องลงทุนแบบนี้ เข้าใจว่าไอ้ที่ชะล่าใจเพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วยิงได้91ประตูไงในพรีเมียร์ลีก แล้วมันพูดง่ายว่ามันกระจายไปทุกตำแหน่ง หน้าซ้ายก็ยิงได้หน้าขวาก็ยิงได้หน้าต่ำก็ยิงได้มิดฟิลด์ตัวกลางแบ็คกองหลังขึ้นมาทำประตู ใช่ไหมครับ แล้วก็ไคฮาแวร์ตฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไป13ประตูก็ถือว่าไม่เลว นะในฐานะที่ตัวเองไม่ใช่กองหน้าอาชีพยิงได้13ประตูในตำแหน่งหน้าเป้าก็โอเค ก็อาจจะเป็นได้ที่เขามองดูโอ้ยไม่ได้มีปัญหาเกมรุกอะไรนี่ยิงได้ตั้ง91ลูก ไคฮาแวร์ตก็ยิงได้ทั้ง13ประตูคือทีมเราเฉลี่ยกันยิงไม่ต้องไปผูกขาดคนใดคนหนึ่งเหมือนทีมอื่นอะไรแบบนี้ กลายเป็นชะล่าใจไม่ซื้อ ตลาดหน้าหนาวเปิดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะก็แทนที่จะเห็นว่าเฮ้ย หน้าเป้าคือตำแหน่งที่ต้องซื้อนะซื้อมาก่อนตอนนี้มันไม่มีแล้ว ก็ปล่อยให้มันปลิวผ่านไปเปิดประตูแล้วก็ปิดประตูไป ไม่ซื้อ ผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้นะว่าไอ้ที่ไม่ซื้อเนี่ย เพราะว่าเป็นเพราะ มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมหรือฝ่ายบริหารบอกให้ไม่มีเงินไม่อนุมัติงบประมาณหรือมันไม่มีตัวที่มันโดนจริงๆแต่ต่อให้ไม่มีตัวที่โดนมันต้องเอามาก่อนจะตระหนกซื้อเป็น panic buy อะไรก็ตามแต่ คือมันต้องเอามาแก้ขัดเอามาแก้ไขสถานการณ์ก่อน แต่ อาร์เซนอลนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกเพราะโค้ชหรือเพราะผู้บริหาร อาร์เซนอลกลับยักไหล่บุ๋ยยักไหล่แบบโอ้โหช่างมันไม่เป็นไรช่างมันฉันไม่แคร์นะฮะยักไหล่แบบไม่สะทกสะท้าน นะ เห็นไหม ตัวก็เจ็บ ไม่ยอมซื้อหน้าเป้า นะครับส่วนเรื่อง เตะมุม ไปเน้นมุ่งเน้นลูกตั้งเตะมากเกินไปจนผิดธรรมชาติ ก็อาจจะเกี่ยวข้องได้เห็นเขาพูดกันนะเห็นเขานินทากันว่าเฮ้ย ก็นี่บางทีจังหวะควรจะเข้าไปทำประตูดันไป จะไปเอาลูกเตะมุมและช่วงหลังลูกเตะมุมใช้ไม่ค่อยได้ผล ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปแล้วกันแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นะครับ นะที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลย ก็ต้องยอมรับว่า ปีนี้ คู่ขับเคี่ยวของอาร์เซนอล แม้ว่าจะไม่ใช่แมนซิตี้เหมือน2ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่พอเป็นลิเวอร์พูลเป็นพวกพี่ๆเนี่ย พวกพี่ๆก็ต้องยอมรับว่าเขาแกร่งทั่วแผ่น นะครับเป็นทีมที่แพ้ยาก เป็นทีมที่ประสิทธิภาพในเกมรุกมันสูงส่ง นะเป็นทีมที่มี ตัวผู้เล่นมหัศจรรย์อย่าง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ และเขามีอาการบาดเจ็บนะครับ แต่จังหวะและเวลาในการบาดเจ็บของเขาเนี่ย ดีกว่าของอาร์เซนอล ของอาร์เซนอลเนี่ย จะมาแบบ เอาตัวนั้นไปตัวนี้ไปคือต่อเนื่องเลยมาเอาหยิบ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 ไอ้ตัวนี้เอามาคืนแล้วก็หยิบตัวใหม่ไปแล้วเอาไปทีเนี่ยเอาไปนาน แล้วเอาไปแบบตัวเจ๋งๆทั้งนั้นแต่ของพวกวิพรี นะครับก็เจ็บเหมือนกันแต่เห็นไหม ซาร่าไม่เจ็บ ฟานไดไม่เจ็บ เห็นไหมไลอันกราเฟนแบกไม่เจ็บ ก็ เรื่องแบบนี้นะฮะมันก็ต้องมีความเก่งและก็เฮงด้วยและมาตรฐาน เขาก็สูงด้วยก็แพ้ยากเกมรุกมีประสิทธิภาพอย่างที่บอก นะเพราะฉะนั้น ก็ต้องยอมรับความจริงไปสำหรับฤดูกาลนี้ ที่อาร์เซนอลน่าจะได้รองแชมป์เป็น ฤดูกาลที่3ติดต่อกันอ่ะฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่หรือคิดง่ายๆ ดูมองดูเด็กผีตอนนี้ก้มลงไปดูเด็กผีตอนนี้นะครับแล้วก็อาจจะ สบายใจขึ้นมาบ้างนะเดอะกูสเนอร์นะ <laughs> โอ้ย